สวัสดีค่ะ สิบสอง ราศีค่ะ ไปต่อกันที่ วันวาเลนไทน์ไม่มีหนเดียวค่ะ วันพระก็ไม่มีหนเดียวค่ะ วันเข้าพรรษาก็ไม่มีหนเดียวค่ะนะ สิบสี่ กุมภาวันวาเลนไทน์เดือนแห่งความรักนะคะ วางแผนกันค่ะ เริ่มกันเลยค่ะที่ มังกรค่ะ แม่ธาตุดิน นะคบคนพาลพาลพาไปหาผิด อย่ากระนั้นเลยครับคบบัณฑิตดีกว่านะคะ นำพาไปหาผลค่ะ รวยเลย นะ อย่าไปคบคนพาลค่ะ มีคนพาลเข้ามาไม้ปองค่ะ นะ คบบัณฑิตแล้วรวย บัณฑิตนั้นก็คือพระพฤหัสการงานการสังคมนะคะ พฤหัสวินาศ ทางไกล การค้าทางไกล ความสุขุมรอบคอบ พระพฤหัสเป็นสามแก่ลัคนานะ โยกหน้าดีค่ะ การงานการสังคม เพื่อนฝูง เพื่อนใกล้ชิดสนิทกันเหมือนญาตินะ ก็คือพระเลยค่ะ เข้าหาพระ ถือศีลปฏิบัติธรรมนะ พระคุ้มครอง การงานการสังคม การได้ ใช้ปัญญาความรู้ค่ะ งานทางไกลงานออนไลน์ งานติดต่อค้าขาย คนต่างถิ่น ต่างชาติต่างแดนถึงต่างประเทศเลยนะคะ ดาวศุกร์วันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ ดาวศุกร์พบกับดาวพฤหัสคู่มิตรนะ สิ่งที่ปรารถนานะคะ กรรมอาชีพค่ะ ดาวศุกร์พบกับดาวพฤหัสคู่มิตร สิบแปด กุมภาพันธ์ ยาวๆเลย การงานอาชีพมาเข้าไปเกี่ยวข้องกับ สิ่งเร้นลับญาณสัมผัสดี มีแรงกระตุ้นการงานนี้เล็งไปที่ความมั่นคงเลยนะคะ การเงินนี้มั่นคงเลยค่ะ ได้มาจากความชำนาญช่ำชองจากปัญญานะคะ นะ อนาคตอันใกล้ไม่ไกลมั่นคง หาการเงินรายได้เข้าไปเกี่ยวข้องกับไซโมก็ใช่นะคะ มูเตลู งานนี้ก็ชำนาญ งานตารางโรทีนค่ะ มั่นคงค่ะ ดาวศุกร์กับดาวพฤหัสคู่มิตรการงานอาชีพมั่นคง และเป็นดาวศุกร์ปุตตะ โครงการที่เริ่ม ไอเดียสร้างสรรค์ หาลาภผลด้วยด้วยเลือดลมขยัน นะโชคดีมากเลยค่ะ โชคดีนี้สร้างได้ด้วยความขยันทำกินนะคะด้วยปัญญา นะ คบบัณฑิตค่ะความรู้ความสามารถหาเงินหาทองมุ่งไปที่การงานอาชีพ อยู่กับปัจจุบันนะอย่าไปเกี่ยวข้องกับ สิ่งมายาภาพลวงตานะคะ มีความชำนาญ มีเหลี่ยมมีคมนะคะรู้ทันเล่ห์เหลี่ยม ของ อีกฝ่ายหนึ่ง ญาณสัมผัสช่วยให้ได้พบกับ ความแคล้วคลาดปลอดภัย มีปัญญาสมาธิดีค่ะ อดีตเกิดขึ้นแล้วนะผ่านไปแล้วค่ะ นะใกล้ที่สุดก็เมื่อเดือนที่แล้วนะ หรืออดีต ที่ได้เป็นบทเรียน นะอันนี้ไม่สามารถพึ่งพาได้ค่ะไปพบกับ คนเจ้าชู้หลายใจมีคนรักหลายคนนะ สิ่งที่เขาปรารถนา อยากได้อยากมีอยากเป็นอะไร เขาก็ ที่ ชาวมังกรไปสัมผัสได้นะก็คือ เงินค่ะราหูคือการเงินผลประโยชน์ค่ะ ดาวอาทิตย์ ยศศักดิ์อัครฐานนะรุ่งเรือง ดาวพุธคิดพูดคุยการค้าอันนี้ก็ไปพบกับชาวราหูนะคะ คนเจ้าชู้หลายใจมีคนรักหลายคนค่ะ ชำนาญช่ำชองรู้ทันเล่ห์เหลี่ยมนี่ก็รอดมีสติก็ไม่ตกเป็นเหยื่อนะคะ นะชาวมังกร ดาวพุธอริก็ไปพบอุปสรรคปัญหาคู่ค่ะ ปัตตนิหุ้นส่วนคู่ค้าคนรักคู่ครอง นะ ไปเกี่ยวข้องกับการใช้ สติปัญญาทำการค้านะเข้าไปหาการเงินรายได้ด้วย ปัญญาแก้ไขปัญหาดีรุ่งเรืองนะคะแต่ถ้าไปเกี่ยวข้องกับ ปัญหาคู่เนี่ยเขาก็ อยากได้อยากมีอยากเป็นนะต้องมีผลประโยชน์ตอบแทนนะคะ สัมผัสได้ค่ะ คน ไปเกี่ยวข้องกับ บริวาร เจ้าชู้หลายใจมีคนรักหลายคนนะคะ มีเกณฑ์ เป็นชาวต่างชาติต่างแดนเมืองถิ่นนะนะอันนี้ก็ผ่าน การมีคู่มาแล้วนะคะ อดีตยังไม่ เป็นบทเรียนสอนใจ ให้กับคนเจ้าชู้ นะ คนนั้นนะเขาก็ยังคงลุ่มหลงมัวเมาค่ะ ไม่มีสติค่ะทำอะไรตามอารมณ์ความอยากนะ นะอย่าไปพบค่ะคนพาล อยู่ให้ห่างไกลจากคนใจผีนะคะ อันนี้ก็ มีความสุขกับการได้ห่างไกลกับคนที่ เจ้าชู้หลายใจ มีรักหลายคนนะก็มุ่งไปที่ มีความสุขโชคดีนี้สร้างได้ กับ ผลการงาน งานทางไกล งานตารางรูทีน งานประจำ งานสอบบรรจุ เป็นข้าราชการ นะก็ได้พบกับความมั่นคงยาวนานเลยนะคะ ได้ใช้ปัญญาที่ ชำนาญและช่ำชองที่รักด้วยสุขนี้ไปยาวๆค่ะ ความคิดภายในใจก็มี รายได้เข้ามาเล็กๆผสมน้อย มีงานพิเศษเข้ามานะคะ งานออนไลน์งานติดต่อค้าขายคนต่างถิ่น move on ไปข้างหน้า สรุปแล้วเดินหน้าต่อไปเพื่อความสุขสร้างได้นะ อยู่ให้ห่างไกลค่ะกับคนที่มีคู่แล้วค่ะ การผ่าตัดของชาวมังกร ก็จะรอดด้วยการมีสตินะผ่าตัดในเรื่องคู่ค่ะ อย่าไปคบหากับคนพาลค่ะ เขามีคู่แล้ว ไปดูที่ คนโสดนะคะ นะ วันวาเลนไทน์ไม่มีหนเดียวค่ะ แต่วันพระนี้ มีหลายหนนะคะในเดือนเดียวนะมีสติ อย่าตกเป็นเหยื่อของ ความอยากได้อยากมีอยากเป็นนะ อยู่กับงานการสังคม นะก็ได้การงานรุ่งเรืองมั่นคง พร้อมกับประสบความสำเร็จได้ลาภผลการเงินมั่งคั่งค่ะ คนโสดค่ะ อืมนะใจดีชอบทำบุญสุนทาน ไม่ชอบเอาเปรียบใครค่ะ มุ่งไปที่ ลงตัวแล้วกับการเงินแบ่งไปทำบุญกุศลด้วยนะคะ การงานได้บริหาร มีหน้าที่การงานมั่นคงได้เลื่อนขั้นเลื่อนฐานะ คนโสดหาใครเลิศเลอ perfect ไม่มีโอกาสมาถึง เตรียมพร้อมให้กับคนที่ มีความพร้อมกับโอกาสนะก็มีการเงินค่ะ มีการเงินมั่นคงนะการเงินค่ะ ได้มาจากการงานอาชีพ ด้วยประสบการณ์วิชาความรู้รุ่งเรืองค่ะ ทำการค้าเนี่ย เข้าไปเกี่ยวข้องปัญหาแก้ไขด้วยปัญญามีผลตอบแทนการเงินดีค่ะ มีเก็บออม มูฟออนไปข้างหน้าทะยานมุ่งไปค่ะ มีบริวาร ในหนุ่มสาวในวัยหนุ่มสาวมาสนับสนุน ร่วมการงาน สุขภาพแข็งแรงค่ะ ได้เริ่มต้นด้วยประสบการณ์ ดาวพุธปาฏิหาริย์จะปรากฏเข้าไปเกี่ยวข้องกับการคิดพูดคุย มีญาณสัมผัสรุ่งเรืองก้าวหน้าโครงการนี้ก็ได้ ค้าขายออนไลน์คนต่างถิ่นนะคะดาวพุธอริการเข้าไปเกี่ยวข้องกับอุปสรรคปัญหาการแข่งขัน นะ อันนี้ก็มีเรื่องราวของคนโสดไปเกี่ยวข้องกับ ปัญหาในเรื่องของ คู่นะคะ คู่นั้นก็ เข้ามาเกี่ยวข้องกับผลประโยชน์ กับชาวคนโสดนะ ผลประโยชน์ค่ะรายได้ คิดฝันสร้างไอเดียสร้างสรรค์ มีประสบการณ์ลงมือทำค่ะงานออนไลน์งานทางไกลค่ะ มีการเงินดีมากค่ะมั่นคง นะเห็นไหมอย่าไปพบคนพาลค่ะ พาลพาไปหาผิดนะ ดาวพุธ นะ เข้าไปเกี่ยวข้องกับปัญหาค่ะปัตตนิคู่ครองคนรักนะ เข้ามาเกี่ยวข้องค่ะไปพบกับคนที่ มีครอบครัวแล้วค่ะนะ มีครอบครัวแล้วค่ะอย่าไปคบค่ะ ปัญหาจะแก้ไขด้วย การงานนะคะกัดไม่ปล่อยค่ะงานมุ่งไปที่การงานอาชีพอาชีพค่ะมีงานสัมผัส มีไอเดียสร้างสรรค์งานออนไลน์งานติดต่อเจรจาคล่องค่ะ มีบริวารสนับสนุน งานทางไกลค่ะดาวพุธอริดาวพุธสุภะ งานต่างชาติต่างแดนต่างถิ่นแดนไกลการเดินทางติดต่อเจรจาด้วยสติปัญญาความรู้ประสบการณ์นำมา ซึ่งการเงินรายได้ที่มั่นคงนะคะ จะเกิดความมั่นคงก็มีเกณฑ์มีรถสักคันนะคะ การงาน ได้ลาภจากความขยันมุ่งมั่นค่ะ กัดไม่ปล่อย กับงานค่ะสู้จนสุดใจขาดดิ้น คน โสดนะคะ มีคนเข้ามาเกี่ยวข้องค่ะแต่เขามีคู่แล้วค่ะนะ Truth ค่ะยอมรับความจริงค่ะ เหมือนมีกระจกเงาอีกด้านสะท้อนเงาของตัวเราเองค่ะ ไปต่อกันที่คนมีคู่มีประเด็นอะไรไหม เอ๊ะเนี่ย มันมีคู่คิดมากคิดเยอะ คิดเยอะๆไว้ดีปลอดภัยค่ะ นำพลังความคิดนะพักผ่อนไม่เป็นเวลา เอาพลังความคิด เนี่ยไปทำมาหากินดีกว่านะรวยค่ะนะเป็นเศรษฐีค่ะ นะการเงิน สิบสามกุมภาพันธ์ดาวอาทิตย์ยศศักดิ์อัครฐาน ทางไกลค่ะออนไลน์การจบสิ้นไปความห่างไกล การเดินทางติดต่อค้าขาย อาทิตย์พบกับดาวพุธ คู่สติปัญญาวิชาความรู้นะนำพลังความคิด พักผ่อนไม่เป็นเวลาไปวางแผนค่ะหาการเงินรายได้มั่นคงค่ะ การเงินดีมากค่ะงานหนักเหนื่อยแบกหามมีโอกาสได้สร้างธุรกิจไม่ต้องเป็นลูกน้องใครค่ะ งานหามรุ่งหามค่ำ นะไม่ยุ่งวุ่นวายกับใครที่ว่าแน่นอนแล้วไม่แน่นอนค่ะทำงานหนักเหนื่อยให้ออกกายเข้าไว้ค่ะรวย ไม่ยุ่งวุ่นวายกับใครถ้าเป็นลูกจ้างอยู่นะก็สุขภาพแข็งแรงดีค่ะ เกี่ยวคล่องค่ะ เมื่อความแน่นอนที่ว่า ไม่มีอะไรที่แน่นอนนะกัดไม่ปล่อยค่ะการงานค่ะถ้าเป็นลูกจ้างอยู่ก็มี ความมั่นคงกับการงานนำพลังไปที่งานนะกัมมะนะกัดไม่ปล่อยค่ะมีดาวเกตกระตุ้นให้การงานของตนเอง ได้ลาภผลเล็งไปที่ความมั่นคงกับการเงินค่ะ นะคนมีคู่นี้มี ประเด็น ก็คือ ขอขอการเงินไว้ก่อนนะ ความแน่นอนคือความไม่แน่นอนนะคะอย่าประมาทนะ สร้างงาน สร้างพลัง สร้างรายได้ต่อไปค่ะ อันนี้ก็ คนมีคู่นี้ก็ มีเรื่องราวของอดีตแต่หนหลังนะคะ เป็นดวงของ พ่อม่ายแม่ม่ายนะคะ มุ่ง แต่ก้มหน้าก้มตาหาการเงินค่ะ นะ นะไม่สนใจคู่นะคะนะเนี่ย สิ่งที่ปรารถนานะพระนะ มีคู่ยากมุ่งไปที่หาการเงินรายได้ที่ชำนาญช่ำชอง ผูกพัน กับงานค่ะ อยู่เป็นโสด ก็หาการเงินรายได้ ไม่ประมาทกับ สถานการณ์ของนะ เศรษฐกิจการเงินค่ะ อ่ะ justice นะอยู่บนพื้นฐานของความจริง ความยุติธรรมปรากฏสร้างได้ด้วยตัวเราค่ะ สิ่งที่ปรารถนา งานค่ะ กรรมะ อาชีพ สิบแปด กุมภาพันธ์ พบกับดาวพฤหัสคู่มิตรนะ ความจริงปรากฏนะคะ ความจริงนะคะ ทำให้เรา มีความสุขนะคะ นะ คนที่ อยู่กับความ ไม่จริงนำมาซึ่งความทุกข์ค่ะ อันนี้ความจริงปรากฏค่ะ บริหาร ความคิด หาการเงินรายได้วางแผนก็สุขใจค่ะ โชคดีค่ะ